อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้เราก็นี้เลยเกมใหม่เพิ่งได้มาสดสดร้อนๆนี่ร้อนจริงๆเพิ่งส่งมาถึงว่าแบบ ก่อนที่จะมาถ่ายนี่ไม่นานเลยเนาะเกมนี้ชื่อว่า AutoBahn คุ้นชื่อกันไหม เกมนี้เป็นเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนี่ดูกล่องว่าเออ AutoBahn นี่มันเป็นยังไง นี่เกี่ยวกับเส้นทาง นี่เป็นหลังกล่องเนาะหลังกล่อง นี่ โอเค นี่เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูว่าเกม AutoBahn เนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าดูจากกล่องเนี่ย ก็เป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างเนาะเป็นการสร้างถนนเป็นการอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง AutoBahn เนี่ย ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดมันคือถนน เขาเรียกอะไรอะมอเตอร์เวย์อะมอเตอร์เวย์ที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งมันจะเป็นเส้นทางที่ เขาเรียกว่า เดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อน โอเค กรีดเสร็จแล้วก็มาแกะกันเนาะในนี้ใน AutoBahn นี่เป็นยังไงกันบ้าง AutoBahn เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่เป็นเรื่องของที่ไม่ใช่สิ AutoBahn เนี่ยมันเป็นชื่อถนนเป็นซูเปอร์ไฮเวย์หรือเป็นไฮเวย์เป็นมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยในเยอรมันซึ่งแบบรถนี่จะขับแบบ ได้เต็ม speed มากๆคือแบบความเร็ว ไม่แน่ใจว่าเขาได้ มีจำกัดไหมจำกัดความเร็วสูงสุดไหมแต่น่าจะมีจำกัดความเร็วแบบต่ำสุดอะไรอย่างงี้นี่ component นะ component โหมาใส่ในถุงใหญ่ๆเลยอ่ะวางไว้ข้างๆก่อนละกันเดี๋ยวมาดูคู่มืออ่ะคนเนี้ย เป็น คนออกแบบ ชื่ออะไรอะฟาวิโนโรบิโนก็คือคนออกแบบเกมไอตัวเมิร์ฟอ่ะที่แบบ เคยมีกระแสฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเนาะแล้ว เนสโตแม็กโกนอันนี้ก็ชื่อคุ้นๆเราจำชื่อเกมไม่ได้มันติดปากอยู่เหมือนกันอีกแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเอาข้ามไปก่อนละกันอ่ะ อันนี้ คู่มือเนาะนี่มีบอร์ดมี player board ใช่ไหม มี office board แล้วก็ delivery board component ต่างๆ setup เนาะ setup เฮ้ย setup หนึ่งหน้า อันนี้เป้าหมายของเกม how to play นี่ไง ในหนึ่งรอบประกอบไปด้วย4 phase คือ claim delivery bonus take action แล้วก็ move truck ก็คือหลักๆก็ไปทำ action เนี่ยแหละ ก็คือได้โบนัสก่อนแล้วก็ทำ action แล้วก็ค่อยเลื่อนรถบรรทุกเนาะ action ก็มีอยู่ 3 แบบก็คือเล่นการ์ด refresh your hand แล้วก็ claim funding หาเงิน เพราะว่าเป้าหมายของเกมต้องบอกว่ามันเป็นการสร้างถนนอะตามชื่อว่ามันเป็นถนน AutoBahn ใช่ไหมมันก็จะต้องสร้างถนน แล้วก็ เหมือนเราเป็นบริษัทก่อสร้างแต่ไม่แน่ใจว่าแข่งกันที่ตรงไหนนะ ตัวเงินหรือว่าการได้คะแนนยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราต้องมีการสร้าง Service Area ทำให้รถวิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ต้องมีโปรเจกต์ที่เราต้องเข้าไปบิวโปรเจกต์นี่เข้าใจว่าจะเป็นตัวการ์ด ก็ดูตามเนี่ย มี 1 2 3 4 5 6 7 8 5เอ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ มี solo mode ด้วย นี่ก็คือเมื่อกี้วิธีเล่นเนาะประมาณ 8 หน้า แล้วก็มี solo mode solo mode มี Autobot Autobot แปลงร่าง ไม่ใช่คนละเรื่องกัน โอเค โอ้โห นี่โซโล่นี่น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย มีโมดูลอะไร นี่เป็น mini expansion เหรอ มันมี expansion ที่ใส่มาอยู่ในนี้ด้วย โอเค โอเค เนื่องจากมันเป็นเวอร์ชัน Kickstarter เนาะ มันก็เลยมีตัว expansion แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นพวกมินิอ่ะ คือใส่มาในกล่องเลย แต่ก็มีเรียกว่าอะไร มีผล กับเกมหรือว่าแบบเพิ่ม มันเป็นการเพิ่มโมดูลมันก็เลยมีอะไรที่มันทำให้แบบ แตกต่างไปจากปกติ เล็กน้อย โอเค อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ อ๋อ นี่ไง expansion board นี่เห็นไหมมีรูป Kickstarter ด้วยเขามีรูป Kickstarter อยู่ด้านบน โอเค วางข้างๆก่อน อันนี้บอร์ดอะไรเอ่ยเห็นดูซิ ตัวนี้คืออ๋อ player board ไง นี่คือ player board 1 2 3 4อ่ะเพราะฉะนั้นก็เกมนี้เล่นได้ 4 คน ซึ่ง player board นี้เมื่อกี้เห็นสังเกตเห็นความแตกต่างก็คือสีเนาะ นี่ไงเห็นไหมสี น่าจะตามสีตรงนี้เนาะที่เหลือน่าจะดูผ่านๆตาด้วยความรวดเร็วก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน นี่มี punch board มี 1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อัน แล้วก็ 5 อัน อ่ะในเกมนี้ ไม่มีช่องใส่เก็บของอะไรมาให้เราเลยนะ อันนี้เป็นบอร์ดกลาง อันนี้เป็นตัว development truck นี่ development truck หยิบออกไป ส่วนนี้เป็น construction officer โอเค แล้วก็อันนี้ตัวบอร์ดกลาง บอร์ดกลางน่าจะแบบ พับ4ใช่ไหม เป็น4อ่ะมันเป็น4ส่วนนะอ่ะ เป็น4ส่วนอย่างนี้ นี่เห็นไหม ใหญ่อยู่นะก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเนื่องจากมันมีบอร์ดเล็กๆ อีก 2 อันน่ะ มันก็จะทำให้พื้นที่ในการเล่นก็พอสมควร อ่ะ ส่วนนี้เป็นการ์ด การ์ดนี้เป็นการ์ดอะไร Advanced อ๋อก็คือมีหลายอย่าง มี Route card มี Improve card Advanced Action Card อะไรอย่างนี้ ก็มีหลายอันอยู่ โอเค แกะยังไง อ่ะ แกะที่ถนัด คือการ แกะตูด แกะตรงที่มันพับอะ ไอ้ตรงที่เขามีฉีกดีๆเราหาไม่เจอ <laughs> โอเค นี่การ์ดไอ้นี่มันสะพานแขวนนี่นา การ์ดนี่การ์ดเป็นแบบผิวสัมผัสเป็นแบบลื่นๆเนาะ ความหนาไม่ได้ หนามากมายก็คือน่าจะ rate การ์ดทั่วๆไป มีสะพานแขวนอยู่หลายๆแบบ อันนี้ก็จะข้างหลังเหมือนกันเป็นส่วนใหญ่เป็นรูปสะพาน อาร์ตเป็นรูปสะพาน หมดเลย เหมือนกันหมดเลยเหรอ แสดงว่าอันนี้คืออะไร ว่าทำไมมัน ดูเหมือนกัน เอ๊ะ มันแตกต่างกันตรงไหนเรายังไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้น ก็ยังงงๆด้านหลังเหมือนกันมีด้านหน้าที่สังเกตก็คือข้างล่างตรงเนี้ยที่มันจะ ไม่เหมือนกันอยู่ อันนี้น่าจะแตกต่างกันแหละนี่เห็นไหม เฮ้ยภาษาเยอรมันมาเลย อ๋อนี่น่าจะเป็นแบบเหมือนแบบ mission แน่ๆเลยอ่ะแบบใครทำอะไรได้สำเร็จได้กี่คะแนน อันนี้อะไรอ่ะคอมพิวเตอร์สมัยก่อน floppy disk โอ้ใครเกิดทันเนี่ย <laughs> เกิดทันกันไหม นี่ ให้ดูการ์ดนี่ คอมพิวเตอร์สมัยก่อน เอา เมื่อกี้นี่เป้าหมาย objective เห็นไหม โอเค อันนี้ก็เหมือนกับตัวเซตแรกเนาะ artwork ก็จะเป็นรูป สะพานโอเค แล้วมาดูแกะ component ดู component ก็เป็นบอร์ดเนาะเอาดูตัวใหญ่ก่อนนี่ delivery board แกะข้างหลังแล้วกัน มันโครงมันน้อยมันโครงมันน้อยมันก็เลยอาจจะแบบแกะแล้วดูแบบหลุดหลุดหน่อย เฮ้ยไม่ติดนะเราแกะข้างหลังเลย ป้องกันการขาดไงเราก็กดจากข้างหลังแต่อันเล็กก็อาจจะติดหน่อย แต่ต้องระวังอ่ะโครงมันแบบมันน้อยอ่ะมันแกะแล้วมันแอน กดแล้วมันแอนแอนเนี่ย นะฮะแกะแล้วก็งอ ปึ๊บ แกะแล้วมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่มันไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลุดเลยอ่ะ มันน่าเป็นเพราะว่าโครงมันอ่อนอ่ะเราคิดว่านะ เนี่ย ดูสิ อ่ะแกะประมาณนี้หอมปากหอมคอ แล้วก็ มาดู component ที่เป็นพวกโทเค็นอ่ะ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวอะไร ปั๊มน้ำมันเหรอ Service Station Service Station ก็คือเป็นแบบ silk screen เป็นสกรีนมาเนาะทั้งสองด้าน ตัวนี้นี่ Service Station นี่ เห็นไหม อันนี้เป็น อ๋อ เป็นกู๊ดเป็นสินค้าที่ใส่ไว้บนคอนเทนเนอร์อ่ะ ดูสิ เนี่ยเขาต้อง เห็นไหม เห็นไหมอันนี้เขาจะขนยา มีการขายยาด้วย เพราะฉะนั้น อ๋อ รถบรรทุกนี่ไง ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น รถบรรทุกที่จะต้องมาวิ่งผ่านเส้นทางนี้เนี่ย รถบรรทุกเป็นตามสีเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นพอรถบรรทุกตามสีก็ ของแต่ละคนเนาะวิ่งผ่าน แล้วก็ขนของเนี่ย ของก็จะออกไปอารมณ์อย่างนี้ ส่งอะไรในพื้นที่ไหน เริ่มมีธีมเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วขนของ ส่งของ อันนี้น่าเป็นตัว player เหรอ ของแต่ละคนเพราะดูมันเป็นสี ใช่ไหม คิดว่านะยังหาไม่เจอไปไหนล่ะ เพราะว่ามีสีเนี่ยสีฟ้า สีม่วง สีแดง แล้วก็สีเหลือง อ๋อแต่เมื่อกี้ gas station ก็ตามสีนะ นี่ไง มีสีสี อ๋อ เป็น service ของใครของมัน คือ ถ้ามีวิ่งผ่านของตัวเองอะไรอย่างนี้ น่าจะมีผลแบบ อะไรหรือเปล่า อ๋อ ตัวนี้เข้าใจว่าตัวเป็นตัวมินิ ตัว expansion ที่ใส่มา development token อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตัว mark point คะแนนหรือเปล่า เดานะ มีรถด้วย มีโทเค็นรถ โอเค อ่ะ หมดแล้วประมาณนี้เป็น อีกหนึ่งเกม Kickstarter ที่แบบของไม่ค่อยเยอะ ก็คือมี expansion มีอะไร พร้อมมาอยู่ในกล่องเลย component ไม่ได้เยอะมากมาย ธีมเกมเป็น ยูโร น่าจะเป็นพวก midweight ประมาณนั้น อาจจะไม่ได้หนักมาก โอเค มานี้ก็ถ้าใครเล่นเป็นแล้วหรือว่ามีคอมเมนต์เข้ามาก็มาพูดคุยกันว่าเกมนี้น่าสนใจอะไรยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเราเล่นเป็น หรือถ้าใครจะมาแชร์ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ ดูกันเจอกันใหม่เกมถัดไป